ครับ
ซึ่งต้องขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวด้วยนะคะ
วันนี้เป็น วันเปิดแถลงข่าว โครงการ รักชุมพรเที่ยวชุมพร ณ จุดชมวิวเนินทรายนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการครับที่สนับสนุน ให้โครงการนี้ได้เกิดขึ้นนะครับโครงการนี้เนี่ยทราบว่า ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนี่ได้
ประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันจัดกิจกรรมนะคะสิบห้าถึงสิบหกกุมภาพันธ์ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
จัดดำเนินการ นะครับเพื่อให้เกิดโครงการนี้ใช้ระยะเวลาประมาณสองปีเศษครับ วันนี้ซึ่ง ประสบความสำเร็จมีการแถลงข่าวซึ่งงานจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ ที่กุมภาพันธ์หกห้านะครับก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดชุมพรนักท่องเที่ยวต่างจังหวัด และ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรนะครับ ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวในโอกาสข้างหน้าของจังหวัดชุมพรเนี่ยต้องเติบโตครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ให้ความ สำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมากผมเองในฐานะ ตัวแทนของประชาชนจังหวัดชุมพรก็ยินดีครับแล้วก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ว่าการจังหวัด ขอบคุณสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและ ต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว การกีฬาท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นอย่างสูงครับ
นะครับ ก็ชื่นชมนะฮะว่ากิจกรรมครั้งนี้ถ้าเชื่อมเชื่อมโยงกับชุมชนและเชื่อมโยงกับสากลได้ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับผมก็ขอเอ่อต้อนรับ และก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนและเชิญชวนพวกเรา ในเบื้องต้น ประมาณนี้แล้วถ้ามีอะไรหรือมีเวลาก็อาจจะเพิ่มประเด็นเหล่านี้ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับและร่วมแถลงข่าวค่ะลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุญยเลิศสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรกล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานรักชุมพรเที่ยวชุมพรและกิจกรรมต่างๆขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนทุกท่านท่านผู้มีเกียรติแล้วพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับงานรักชุมพรเที่ยวชุมพรณจุดชมจันทร์เอ็ดเนินไทรงามเมื่อกี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนพี่น้องทราบแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรา มองในเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของชุมพร ให้ไปสู่การข้ามสู่ยุค New Normal ไปนะครับเพื่อเพื่อให้รองรับการท่องเที่ยวในวิถีใหม่ในอนาคตให้ได้นะครับ ก็ขออนุญาตเสริมท่านผู้ว่าในเรื่องของกิจกรรมนะครับ ในเรื่องของการปั่นแข่งขันการปั่นจักรยานนะครับเราจะใช้เส้นทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับในวันโดยดำเนินการแข่งขันในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ มีผู้เข้าแข่งขันประมาณ สองร้อย คนนะครับปล่อยตัวจากที่หนองใหญ่ แล้วจนมาถึงที่เนินทรายงามนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งสองประเภทคือประเภทชายและประเภทหญิงนะครับมีสี่รุ่นด้วยกันคือรุ่นทั่วไปแล้วก็รุ่นอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีและรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ก็มีสามรางวัลในแต่ละรุ่นนะครับมีรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองก็มีเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ ห้าพัน สี่พัน สามพัน ตามลำดับนะครับ สำหรับกิจกรรมที่สองก็คือในเรื่องของการจัดแสดงและการแข่งขันปั้นประติมากรรมทรายนะครับภายใต้หัวข้อโลกทะเลนะครับดังตัวอย่างที่ที่แสดงอยู่นี้นะครับ ก็จะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันก็มาจากทั้งแปดอำเภอของจังหวัดชุมพรแล้วก็ดำเนินการแข่งขันสองวันคือสิบห้าและสิบหกนะครับ ก็มีเงินรางวัลให้สามรางวัลก็คือรางวัลชนะเลิศ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หกพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสอง สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงนิเวศวิถีใหม่เนินทรายงามสไตล์ Festival Economy นะเพื่อความยั่งยืนของชุมชน จากเทศกาลไทยสู่ระดับสากลก็จะมีการเป็นลักษณะของกิจกรรมการเสวนาโดย ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและภาควิชาการที่จะเข้ามาเสริมเติมแนวทางการแนวคิดแนวการพัฒนาในลักษณะของการสร้างสรรค์โดยการรักษาและการอนุรักษ์ไปในด้วยกันนะครับ ก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับอย่าง หลายท่านนะครับแล้วก็โดยทีมงานจากสสปน.ก็มาร่วมนะครับ นอกจากนี้ภายในงานก็จะมีในเรื่องของการสาธิตการประกอบอาหารเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดนะครับการแสดงดนตรีก็ตัวอย่างศิลปินที่โชว์อยู่นะครับ ก็ แต่ที่สำคัญก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะมาเป็นประธานในวันที่สิบหกนะครับ ก็ในรูปแบบของการจัดงานเราวางแผนในการตามมาตรการ ที่คณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดชุมพรได้กำหนดนะฮะโดยโดยเคร่งครัดก็คือผู้มาร่วมงานอะไรก็ต้องแสดงผล การฉีดวัคซีนมีมาตรการตรวจมีอะไรการคัดกรองเบื้องต้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดจากการจัดงานนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการที่จังหวัดกำหนด ครับก็ที่กล่าวมาแล้วทั้งมวลก็คือ วัตถุประสงค์ทั้งหมดก็คือในเรื่องของการพัฒนาแหล่ง ท่องเที่ยวเนินทรายงามให้เป็นที่รู้จักออกไปนะครับแล้วก็ สร้างเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวเชื่อมโยงในเขตพัฒนาการท่องเที่ยว ชายฝั่งทะเลตะวันตก Thailand Riviera นะครับเพื่อเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงใน ระหว่างจังหวัดร่วมกัน และเป็นการสร้างรายได้และให้กับประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรและใกล้เคียงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ก็ขอกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ และก็นำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้และมาร่วมงานในวันที่ สิบห้า และ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ ขอบคุณครับ
Thank you. On the purpose of Love Chumphon Visit Chumphon Fair and its activities. Under the Chumphon Sand Dune Development Project, the Love Chumphon Visit Chumphon Fair was organized with the following objectives. To develop the sand dune attraction in Patiu District, Chumphon Province, into a model ecotourism attraction under the new normal travel guidelines.
ได้มาตรฐานในระดับที่ สามารถที่จะเชิญชวนนานาชาติมาร่วมได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยทางคณะผู้จัดงานนะครับ รวมทั้ง ทีเซป นะที่ได้ ร่วม ดำเนินการในเรื่องนี้ ทั้งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ที่ให้ความสำคัญเนี่ย ก็จะเห็นว่าใช้ระยะเวลายาวนานในการที่ได้เชื่อม รอเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆมาจนมาถึงมีวันนี้ท่านเห็นก็ท่านก็จะเห็นรูปร่างของการที่จะ รักชุมพรเที่ยวชุมพรอย่างไรนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะ ทำให้งานในวันนี้เนี่ยที่ที่ได้แถลงข่าวและจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องเผยแพร่ ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทย มาเที่ยว จังหวัดชุมพรให้เยอะๆ มาเที่ยวทะเลนะฮะ เพราะว่าเรามีทะเลที่ไม่น้อยกว่าจังหวัดใดใน ในประเทศไทยนะฮะ ที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ก็ไม่ได้ติดทุกจังหวัดนะครับ เราน่าจะไม่เกิน ยี่สิบสอง จังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเล ภาคใต้ก็มีแค่ สิบสาม จังหวัดเท่านั้นที่มีพื้นที่ติดทะเลนะครับ ก็ขอให้มาเชิญชวนมาท่องเที่ยวกัน โดยเฉพาะขณะนี้ ที่ทางรัฐบาล ก็มีโครงการต่างๆมากมายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ส่วนการท่องเที่ยว ในต่างประเทศที่จะเชื่อมโยงมาเนี่ย ทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเนี่ยรวมทั้งทีมคณะกรรมการ ทีมที่ปรึกษา ภาคีเครือข่าย กระทรวงท่องเที่ยว รวมทั้งทีเซปด้วย ก็ได้มีการร่างแผนในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไปสู่เอเชีย ไปสู่นานาชาติในทวีปอื่นด้วยนะฮะ นี่ก็มีแต่ทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรนะครับ โดยใช้ทรัพยากรที่มี ให้เกิดคุณค่ามากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะทรัพยากรทางทะเล